ในช่วง เย็นนะครับ หางป่าต้นกระถินนี่เยอะแยะเลย นี่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๊ายันแม็คโคด่วนครับ ตรงนี้เราไว้ร่มก่อน ไม่งั้นนี่ไม่มีร่มเลย <coughs> วันนี้นี่จานวาวไป บ้านขวาวครับท่าสว่าง เมื่อวานนี้จานวาวมาอยู่ ตรงนี้ครับ รถขางเสร็จก็เริ่มโล่งแล้ว รถเกี่ยวหญ้าก็เกี่ยวไป ระวังเหยียบโดนไส้เดือนตัวใหญ่เด้อ อ่ะเป็นไรล่ะเสียบอม ขุดหยุดขุดหยุด จุดพระนุยมิวโอ้ อ้าวไปไรเสียบอม ไปไร ฮะ ไปไร ฮะ ไปไรขุดหยุดขุดหยุด
อะไร
ไรง่วงนอน ไม่จะรับบ่ เอ้ย ขุดไปขุดมาทำไมน้ำตาไหล
แอร์มันไม่เย็นแบบ
เอ้ไม่เย็นทำไมไม่เปิดฝั่งนู้นให้ลมมา เออ ขุดหยุดขุดหยุดนี่ จะหลับหรือลมมันเย็นบ่ ปั๊บ ต้นไม่ใหญ่นะเป็นหนา เราต้องพรวนด้วยครับต้องพรวนเพื่อให้ต้นเล็กๆนี่มันหลุดมาให้หมด นี่ไม่เนี่ย เราจะถากเอาเลยเร็วๆก็ได้ครับแต่ว่ามันไม่สะอาดตา
ต้นเล็กยิ่งขุดยากเนาะ
อืม ถ้าเราถากเรียบร้อยอย่างเงี้ยมันหมดเลย แต่ยังไงมันก็ต้องงอกเม็ดอีกแหละ
นี่ถ้าเปิดแอร์มันไม่ดับนะ
ฮะ
เปิดแอร์มันไม่ดับนะ
เออ แม่งเปิดแอร์เย็นๆน่าจะหลับ ดีกว่าอันนี้ร้อนๆอย่างนี้ไม่จะหลับได้ใช่ไหม ขับรถแมคแมคโครนี่หลับ พ่อเลยเห็นขับขับโจดขับขับโจดหนึ่งสายจะหลับมั้งนี่ บาด เสียบอมเอ้ยเสียบอม มันเย็นเกินว่ะ คนเกี่ยวหญ้าบอกว่ากลัวกลัวอะไรกลัว เจอเหลือมเขี้ยวอยู่ในมือแล้วจะกลัวอะไรตัดคอแม่งเลย สองวันเนี่ย ได้อย่างเยอะนะ นี่ ต้นกระถินนี่ ฝั่งนู้นก็ต้นกระถิน โอ้ไว้ให้มัน เยอะแล้วมันทำยากครับ โอ้ มันไม่ยากหรอก โอ้เกี่ยวไปเยอะแยะเลยหญ้านะ อืมขนาดเกี่ยวเคี้ยวอยู่ในมือแล้วยังกลัวกลัวอะไร รูหนูนะมั่งแน่นอนเลย เลยนิดเดียวครับฝั่งนี้ นี่ ร่องรอยปลายันไปเนี่ยเกือบจม โอ้ เดินไปเดินไปทีนี้ทำไมมันยิ่งแต่สุดไปสุดไป จิ้มตรงนี้ดูมันไม่เป็นไร ดีแล้วที่รีบออก ต้นใหญ่ๆนี่เอาง่ายนะต้นเล็กๆนี่ต้องพรวนเอา ไม่งั้นนี่ ไม่หมดครับ ต้องทางพรวนเอาออกมาให้หมด ช้านิดหน่อยช่างมัน ให้แต่มัน โล่ง ยังไงมันก็ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วแหละ นี่ มันมีเม็ดด้วย แก่พอดีเลย แค่สาม สองสามปีเอง โตอย่างเร็วอะ ครับอะไร ไป ตรงนี้อีกก็น่าจะอีกสองวันนะครับ สองวันสามวันมั้ง ช่วงนี้งานก็ เรื่อยๆครับ ตอนนี้งานรออยู่สามงาน งานหนึ่งก็ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับ ไม่จม ไม่จม ยังไงก็ไม่จม แต่โคลนเยอะ นี่ขนาดเราเดินบนหญ้านะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามครับ